เสร็จแล้ว <laughs> ต่อไปก็เป็นหน้าที่แทรกเตอร์ หมดหน้าที่เราแล้ว โอ้ยโทรศัพท์ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ สาวพิจิตรคนงามสวัสดีค่ะ ทำไมมีแต่น้ำนะ <laughs> หน้าจอข่อยก็มีแต่น้ำ Hello my friend โอ้ยข่อยอ่านบ่ออกเลยบาดนี่ภาษาอย่างเนาะบาดนี่ กี่โมงใช่ไหม น่าจะทุ่มหนึ่งอ่ะ ทุ่มหนึ่งเนาะ พี่พึ่ง ทุ่มหนึ่งไหม ทุ่มหนึ่งอ่ะแหละ ออกมาหกโมงกว่า ออกมากวาด ออกมากวาดไอ้นี่รถไว้ เพราะว่า ถ้าไม่กวาด พรุ่งนี้ออกไม่ได้ ออกมาเสียบฮีตเตอร์ไว้ไหม มาดามสู่คนสวยเป็นไงบ้าง เสียงมีอะไรย้ายเสียงแหบ มันมันไม่ลมแล้ว มันหยุดลมแล้ว เศร้าลมเหรอ คอยเพิ่งเข้าบ้านบ่ เพิ่งเข้าบ้านใช่ไหม มันเลิกลมแล้ว มันนิ่งแล้ว มันนิ่งแล้ว ทำงานต่ออีกสามชั่วโมงกับขับรถ ตอนนี้หกโมงย้ายเลิกประมาณเท่าไหร่ เฮ็ดต่ออีกสี่ปาดสิบ่สี่ทุ่มพุ่นบ่ สี่ทุ่มบ่ เลิกเท่าใด ทำต่ออีกสาม ทำต่ออีกสามใช่ไหม ขับรถพร้อมกับสี่แสดงว่าไกลบ่ ไกลไหมนี่ไงหน้าที่ก็แค่นี้เอง ก็เอาตรงดากรถนี่แหละ นี่ตรงดากรถเนี่ย <laughs> ที่เหลือก็แทรกเตอร์แทรกเตอร์เอาต่อ แล้วก็ทางเดินเอาแค่ทางเดินแล้วก็ ทาง แมวออกมาปัสสาวะอุจจาระได้แค่นั้นเอง เนี่ยหน้าที่มีแค่นั้น นอกนั้นก็กองเอเล่อยู่นี่แหละแทรกเตอร์ทำหน้าที่ต่อไป พอละเมื่อย หายใจก็บ่ออก <laughs> พาไปดูถนนพาไปดูถนน พาไปดูถนน นี่นะถ้าไม่กวาดเนาะ ถ้ารถไม่มากวาดก็ต้องลุยไปแบบนี้ตอนเช้า ตอนเช้าถ้าไม่ถ้าไม่มี ถ้ารถเทศบาลยังไม่มากวาดถนนเนาะ เราก็เดิน เตะไปอย่างนี้เลย เตะไปอย่างนี้เลย รถก็มา เขาก็มารอบสุดท้ายเหมือนกัน รถแทรกเตอร์ รถเทศบาล รอบหกโมงแล้วก็รอบประมาณเที่ยงคืนเนาะตกมันนั้นตกหมดมือไง มาแล้ว วันนี้มันก็จะมา มันก็จะมาเกตนี่นะ เนี่ยมันจะมาส่วนทางเขาเฮียนเขาเนี่ยมันมันก็สิเป็นคันแท้นามันก็สิเขายากไง เขาก็ต้องมากวาดออกกระสั้นรถก็ออกบ่ได้เพราะว่ามันหนาวยามคืนนะ ลบยี่สิบห้า ยามมื้อเช้าลบสิบเจ็ด กวาดหมดมือหมดหมดมือเลยมื้อนี้รถเทศบาลแล่นแบบ <laughs> เนี่ยก็ตกอยู่อย่างเงี้ย